ไม่เคยเป็นของสซัไพรายกักกาศเด็กพูกแกเข้าใจไว้ด้วยและเด็กในท้องแก่ลูกใครฉันด็ตอร์อรุณีลูกคนกรีดยางของตระกูลโสมสุริยันค่ะเป็นด็อกเตอร์ก็แค่ที่สำเร็จความใครคุณมีค่ามากที่สุดหนีไป สมสุริยังสก่กระโปรงกับแก่กกระปรก็สมบัติขเขาโกสมสุริยังต้องเป็นของฉันคนเดียว